นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน เจอกันอีกแล้วในชั่วโมงวิทยาศาสตร์ คิดถึงกันหรือเปล่า
คิดถึงครับ
ชั่วโมงที่แล้วเราเรียนอะไรไป
การตกผลึก
การตกผลึกของสาร การตกผลึกหมายถึงอะไรจำได้ไหม
ในการละลายต่างกันที่อุณหภูมิต่างกัน
เรารู้แล้วว่าการตกผลึกคืออะไร แต่ครูจะไม่ย้ำให้ชัดมากกว่านั้น ลูกจะได้เห็นภาพกันในวันนี้ ที่สำคัญคือ รู้จักสารแล้วใช่ไหม
ครับรู้จักแล้วครับ
สารมีกี่สถานะ
สามครับ
1
ของแข็ง
2
ของเหลว
3
แก๊สครับ
ที่บ้านใครมีครัวบ้าง ยกมือ
มีทุกคนครับ
ที่บ้านมีครัวทุกคนที่บ้านจะมีสารหลากหลายรูปแบบในครัว บ้านกฤษดา ในครัวมีสารอะไรบ้าง
เกลือครับ
เกลือ บอกลักษณะหน่อย
เป็นเม็ดครับอ๋อรสเค็มครับ
เอาไปทำอะไรได้บ้างลูก
เอาไปทำกับข้าว
ทำกับข้าว ต่อไปกลุ่มที่สอง ทราบไหมคะในครัวมีอะไรอีก
ทราบครับมีน้ำตาลครับ
แน่ใจหรือคุณชนะ
ครับแน่ใจครับ
เอาไปทำอะไรบ้าง
เอาไปทำปรุงอาหารครับ
แล้ว
เพิ่มรสชาติมีน้ำตาลมีเป็นสีขาวครับ
สีอื่นมีไหมคะ
มีครับทั้งมีสีเหลืองและ <laughs> ครับ
ครับมีเขินด้วยมีเขินด้วย
โอเคครับ
ต่อไปกลุ่มที่สาม
สารส้มมีสีขาว ลักษณะ
แน่ใจเหรอธีรทัศน์
แม่จัง เป็นของแข็ง
เอาไปทำอะไรได้บ้างสารส้ม
ไว้ดับกลิ่น
ไว้ดับกลิ่นใช้ตรงไหนคะ
ไปในจักรเลย
กลุ่มที่สี่ นอกจากในครัวจะมีสารพวกที่เพื่อนบอกมาแล้วยังมีอะไรอีกบ้าง
น้ำส้มสายชูค่ะ
ปริดาพรเอาน้ำส้มสายชูไปทำอะไร
เอาไปปรุงอาหารค่ะ
แล้วน้ำส้มสายชูเนี่ยมีลักษณะเป็นยังไงคะ
มีลักษณะเป็นของเหลว มีรสชาติเปรี้ยวๆค่ะ
อ๋อมีรสชาติเปรี้ยวๆบางคนชอบกินใช่ไหม
ค่ะ
กลุ่มสุดท้าย กลุ่มที่ห้า
ด่างทับทิมค่ะ
ด่างทับทิมค่ะ
ใช้ล้างผักผลไม้ค่ะ
สุทธิดาด่างทับทิมส่วนใหญ่สีอะไรคะ
สีม่วงๆดำๆค่ะ
แสดงว่าที่บ้านก็เคยใช้ใช่ไหม
ของหนูมีอยู่ค่ะ
อ๋อแสดงว่าเพื่อนมีค่ะ โอ้ยตบมือให้ทุกกลุ่มเลยค่ะ หลังจากรู้ไปแล้วว่าสารในครัวเนี่ยมีประโยชน์ยังไงแล้วมีอะไรบ้าง วันนี้ ต่อยอดจากชั่วโมงที่แล้ว เรารู้จักผลึกของสารไปแล้ว วันนี้เราจะมารู้กันว่า สารในครัวสารชนิดไหนบ้างที่สามารถตกผลึกได้ ใครสนใจสารอะไรบ้าง ลองบอกครูมาสิคะ กลุ่มที่หนึ่ง ถ้าจะเอาสารในครัวมาทดลองการตกผลึก กฤษดา
ครับ เกลือ
เกลือครับกลุ่มที่สอง
น้ำตาลเหมือนเดิมครับ
น้ำตาลเหมือนเดิมครับสนใจน้ำตาลอยากรู้ว่าน้ำตาลมันเป็นยังไงสาม
ได้
สารส้ม
สารส้มครับสี่
ด่างทับทิมค่ะ
ด่างทับทิมห้า
ด่างทับทิม
ด่างทับทิมเดี๋ยวเราจะแบ่งกลุ่มเนี่ยตามที่กำหนดมาแล้วแล้วให้นักเรียนสนใจสารประเภทไหนลูกมาเลือกไปเองเลยนะคะแล้วเริ่มกระบวนการทดลอง วันนี้เวลาทดลองเสร็จลูกต้องตอบได้ว่ากระบวนการทั้งหมดเนี่ย เกิดการเรียนรู้อะไรขึ้นแก่นักเรียนบ้างและที่สำคัญขั้นตอนวิธีการทำอยู่ในเอกสารที่คุณครูมอบให้แล้วตั้งแต่ชั่วโมงที่แล้วใช่ไม่ใช่
ใช่ค่ะ
เราจะมาเริ่มกระบวนการทดลองกันเลยอุปกรณ์ของเรามีอะไรบ้าง อะไรอีก
กระบัง
กระบังลม
ตะเกียง
ตะเกียง ตะแกรงแล้วก็ เทอร์โมมิเตอร์ สิ่งที่คุณครูจะย้ำและสำคัญที่สุดก็คืออันตรายของตะเกียงแอลกอฮอล์ที่ลูกๆได้ไป หลักการใช้งานใช้ปากเป่าได้ไหม ไม่ได้เวลาจะปิดตะเกียงทำยังไงคะ เอาฝาปิดเวลาจะเคลื่อนที่บีกเกอร์เคลื่อนได้ไหมคะ ไม่ได้ต้องเคลื่อนตัวไหนของอุปกรณ์ที่เป็นตะเกียงแอลกอฮอล์คะ ตะเกียงอย่างเดียวพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
โอเคเรามาเริ่มต้นกันเลยค่ะ ชื่อสารของหนูอะไร เอาไหนตารางบันทึกผลเปิดมาด้วย
ใส่เลยนะ
ไม่ใช่ครูประเมินเอง ชื่ออะไร
สวย
น้ำตาลที่หนึ่ง
เอาออก อุ้ย
ยังไม่หมด น้ำตาล
หมดแล้ว อุ้ยสิว ใจเย็นๆใจเย็นๆรู้สึกว่าเหมือนมันละลายหมดเลยนะ มันละลายตั้งแต่เรา เอาไปมันไม่หมดอุ้ย
เพราะว่านักเรียนขี้แมว นักเรียนทำความเคารพ สวัสดีค่ะนักเรียน เมื่อวานเราทำอะไรกัน การตกผลึกของสาร
สารก้น
เมื่อวานจากผลการทดลองเมื่อวาน วันนี้เราจะได้ทราบไปว่า กลุ่มไหนที่เลือกสารก้นครัวจากที่บ้านไปแล้วจะเกิดผลอย่างไรบ้าง แต่การจะรู้เหตุผลอย่างชัดเจน นักเรียนต้องออกมาบอกและนำเสนอผลงานตัวเองเอง แต่เพื่อการแบบว่าไม่ต้องให้มันลำบากมากครูก็จะให้นักเรียนเสนอผลงานเองที่กลุ่มของตัวเองเอง เริ่มจากกลุ่มที่หนึ่งได้เลยค่ะ
สวัสดีครับผมตัวแทนของกลุ่มหนึ่ง สารก้นครัวที่ผมเลือกคือ เกลือครับ ผมเอาไปต้มให้ร้อนแล้วก็ วางรอให้เย็นแล้วก็ใส่ วัดอุณหภูมิ แล้วก็เอาไปแช่แข็งแล้วก็ ใส่ลวดที่ผมดัดลงไป ผลปรากฏว่า ลวด ไม่เกิดการตกผลึกเลยครับ ขอบคุณครับ เชิญกลุ่มสองอธิบาย
สวัสดีครับผมคือตัวแทนจากกลุ่มสองผมชื่ออภิสิทธิ์ นี่คือสารที่ผมใช้น้ำตาล จากการทดลองที่ทำแล้วปรากฏว่าสารของผมไม่มีการตกผลึก เนื่องจาก การที่ตัดน้ำตาลของผมไม่อิ่มตัวทำให้สามารถไม่ตกผลึกได้ ครับหลังจากนี้เป็นการทดลองของกลุ่มสามครับ
สารก้นครัวที่พวกกลุ่มพวกหนูเลือกนะคะ ก็คือ สารส้มค่ะ ตอนแรกนะคะเราก็เอาสารส้มนะคะ ไปชั่งก่อนค่ะ แล้วก็เอาไปต้มในน้ำร้อน ซึ่งมีอุณหภูมิสูงค่ะ แล้วก็ ทิ้งให้มันเย็นนะคะ แล้วก็นำลวดที่พวกหนูได้ดัดแต่งนะคะ ก็คือรูปหัวใจกับรูปดาวค่ะนำ ไปใส่นะคะ แล้วก็ ทิ้งไว้ให้มันอิ่มตัวนะคะ แล้วก็จัดเป็น ผลึกอย่างนี้ค่ะ และนี่นะคะก็คือที่พวกหนูทำกันค่ะ ค่ะ ขอเชิญต่อไปเลยค่ะ
สวัสดีคุณครูและเพื่อนๆทุกคนนะคะ ดิฉันเป็นตัวแทนมาจากกลุ่มที่ 4 ค่ะ สารก้นครัวที่ดิฉันเลือกนะคะ ก็คือด่างทับทิมค่ะ แล้วเพื่อนๆอยากรู้กันหรือยังคะ ว่าผลงานดิฉันจะออกมาเป็นอย่างไร ก็ยังเหมือนเดิมค่ะ แล้วเพื่อนๆอยากรู้ไหมคะ ว่าทำไมมันถึงยังเป็นแบบนี้ เชิญรับฟังจากคนต่อไปได้เลยค่ะ
ค่ะและสารก้นครัวที่เรานำมาทดลองนะคะ คือด่างทับทิมค่ะ เรานำด่างทับทิมไปต้มกับน้ำที่มีอุณหภูมิสูงทำให้เกิดการละลาย และนำไปวางในที่ที่มีอุณหภูมิต่ำทำให้เกิดการอิ่มตัวที่ไม่เหมาะสมและทำให้ไม่มีการตกผลึกค่ะ และเชิญรับชมรับฟังกลุ่มต่อไปได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากกลุ่ม5นะคะ พวกเรามาฟังผลสรุปจากการทดลองได้เลยค่ะ
ค่ะสารที่เราเลือกใช้นะคะ นั่นก็คือสารส้มนั่นเองค่ะ ผลการทำนะคะก็เหมือนกับเพื่อนๆนะคะ การนำเอาน้ำไปต้มจนกว่าน้ำจะเดือด และก็ละลายสารลงไปนะคะ ให้เกิดการอิ่มตัว แต่เราจะรู้ได้ไงคะว่าสารเกิดการอิ่มตัวแล้ว ไม่ยากเลยค่ะ ถ้าเราไม่สามารถที่จะละลายสารต่อไปได้แล้ว นั่นก็แสดงว่าสารเกิดการอิ่มตัวแล้วค่ะ ต่อไปนะคะก็นำน้ำไปตั้งไว้ให้เย็นนะคะ แล้วก็วัดอุณหภูมิค่ะ และใส่เด็กดัดลวดที่เราได้ทำเป็นรูปร่างต่างๆนะคะ ใส่ลงไปค่ะ รู้ไหมคะว่าทำไมสารส้มถึงเกิดการตกผลึก เพราะสถานะเดิมของสารส้มคือของแข็ง แต่เมื่อสารส้มมาละลายกับน้ำก็จะกลายเป็นของเหลว เมื่อเกิดการอิ่มตัวก็จะกลับมาเป็นสถานะเดิมค่ะ เรามาฟังต่อไปเลยค่ะ ผลิตภัณฑ์ที่เราได้ทำไว้นะคะ นี่ค่ะ ต่างหูนั่นเองนะคะ เป็นไงคะ สวยไหมคะ ผลิตภัณฑ์ต่อไปค่ะ ตอนนี้กำลังเป็นเทรนด์นะคะ วัยรุ่นกำลังฮิตค่ะ
และผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ ก็ยังจะสามารถนำไปต่อยอดเป็นอาชีพเสริมได้นะคะ
ขอบคุณค่ะ
จากการเรียนรู้เรื่องการจำแนกสารและบทนี้เราเรียนเรื่องการตกผลึกของสาร ที่เรานำสารก้นครัวทั้งหมดที่เราเลือกที่เราสนใจมาทดลองนะคะทำให้เราทราบว่าสารก้นครัวมีอยู่แค่ชนิดเดียวที่เห็นผลึกชัดเจนก็คือ
สารส้ม
ส้ม ใช่ค่ะ ดังนั้นถ้าเราจะเอาวิชาเนี่ยพวกนี้ไปบูรณาการกับ STEM ก็คือมีกี่วิชาหลัก
4ค่ะ
หนึ่งก็คือ
วิทยาศาสตร์
วิทยาศาสตร์ การบูรณาการก็คือวิทยาศาสตร์ก็คือช่วงไหนคะที่เราใช้ ก็คือกระบวนการทดลองทั้งหมด แล้วก็ถ้าเป็นคณิตศาสตร์ล่ะคะ
การวัดการคำนวณการชั่ง
แล้วลูกใช้เทคโนโลยีตอนไหน
การออกแบบค่ะ
ออกแบบรูปแบบต่างๆที่ลูกสนใจ แล้วสุดท้ายเลย ถ้าจะเป็นวิศวกรรมเราจะทำยังไงต่อ
ต่อยอด
การต่อยอดสรุปว่าเรื่องนี้ นักเรียนทุกคนเข้าใจเหมือนกันใช่ไหมคะ
เข้าใจค่ะ
ครูขอจบบทเรียนไว้แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ